ทำไมเหมือนแบบแครอทอ่ะ ฮะ
มันเป็นสีนี้เลย เทใส่หมดนี่
เทหมด
พอก่อน
เวท มี ได้ไหม
ไหนโอ้ กลมอยู่นะเอาใส่นี่ลูก
จะทำแบบ
ขวัญอย่าไปกินสิเอายังไม่สุกโอ้ย
ไม่กลัวกลมใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ไม่ต้องเอาลูกใหญ่มากลูก ชีสเอาไว้ฝั่งนี้นะคะอันนี้ใครปั้นเนี่ย ใคร
น้องขวัญ
ใครปั้นใครปั้นลูกนี้
น้องขวัญเลย
โอ้โหกลมดิ๊กเลย
มันมาดูแปลง
โอเค อ่ะชีสใส่ตรงกลาง
ขวัญนี่
ใคร
แล้วทำอยู่
ต้อง
ยังไม่ทำ เออ โอ้ยเปื้อนแล้ว
จะได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย
อืม
ได้กี่ลูกนะอย่าหน้าปั้นลูกเล็กๆก็ได้ลูก อย่าหน้ามือเล็กอ่ะ แพทอยากหัวเราะน้อง เก่ง
นี่คือขัดจอนะ
นี่ขวัญนะ
ไม่ใช่ทำแบบนี้เบฟดูจะทำ ถ้าเบฟแต่เบฟถ้าเบฟไม่ใส่ชีส ก็วางนี่แต่ถ้าเบฟใส่ชีสต้องวางนั่น โอเคชีสต้องวางนั่นโอเค
ตรงนี้
no
มาม่าต้องก่อนนะต้องยา มามาม่าใส่ใส่กับชีสอะไร
จ๋า อย่าต้องทำแบบนี้ ถ้าทำใส่ชีสทำแบบนี้อ่ะเราเอาชีสมาใส่ตรงกลาง
ดูสิเบฟดู
อย่าเอาอันใหญ่ของขวัญเอาเอาชีสอันก้อนเล็กๆอันนี้อันนี้ก้อนนี้ก้อนนี้ก้อนนี้เล็กๆนี่
เบฟดู เบฟดูดูดู
เออดูแพทริก
ทำแบบนี้หมุนหมุน แบบ ทำแบบนี้โอเคแบบนี้
โอเค นั่นแหละ
ทำอีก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 พอ
เก่ง
วางนี่ชีสค่ะ
มาจะไม่ท
โอเคดีอยู่ดีอยู่ดีดี
โอเคโอเคอยู่
โอเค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 เสียงไม่เสียงดังไม่เสียงดัง
เด็กนั่งลงทำไมอันนั้นน่ะ
อะไร
เด็กนั่งลงนั่น
นั่งตรงนั้นแหละลูกจะได้หยิบแป้งถูกถนัดไม่วางตรงนี้ก็ได้เอาจะหมุนถาดได้ไง
อ่ามันปิดอยู่ชีสอยู่นี่
ดูอยู่
อันนี้
จ้า ว้าว nice now
เปิดต้อง ต้อง
beautiful now
ไป
เอามามา
ตรงนี้สิตรงนี้ถึงจะเห็น อือหือ
นี่เปล่า
มามา
เออเช็ดมือให้แห้งก่อนค่ะมือยังไม่แห้ง ถ้ามือไม่แห้งมันก็จะติดอีก
เออนั่งนั่งตรงไหน
นั่งนี่แหละ
อืม ตรงนี้ มามาทำไมมือมือนะ เออ
ยูไปทำมันบี้บี้บี้มันเกินเห็นไหมถ้ายูบี้มันเยอะอะมันจะ
อืม ขอแล้วไปแล้ว
มันจะแบนไงถ้ามันติดกัน
โอ้มันไม่ดู
เนี่ยเนี่ยถ้าทำ
เออมามาดู
เนี่ย
Hi. We're making something now.
Či čo? Čaute, čo robíte?
Just making something crunchy and crunchy. โอ้โหมีชีสด้วย
อันนี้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 มีชีส
อร่อยไหมล่ะ ไม่ชอบเหรอลูก
อืมอืม อืมอืมอ่ะไม่ชอบอันไหนไม่มีชีส
เหรอ
ไม่รู้
ไปดูฮะ ทอดไม่ทันนะคะตอนนี้
อืม
เพราะว่ามีคนมายืนกินอยู่นี่ <laughs> อร่อยไหมลูก
จอย
อร่อย
มาม่าได้เอาหนู
ทำมาเสร็จแล้วดูสิ
เอออย่าเอามือไปใกล้สิเดี๋ยวแม่ทำเองยังไม่เสร็จลูก
ลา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 ฮูฮู อันนี้อันเล็กมีมี มาอันนี้มีชีสไหม
ไม่มีหรอกลูกมันเล็กๆไหนใครปั้นลูกไหนมั่ง
ใช่ ไม่รู้
เล็กเปล่า
เล็กครับ ค่อยๆร้อนหรือเปล่า โอ้ย
มาอันนี้อันเล็กไหม
แต่รู้สึกแบนแล้วนะ
ให้ดูข้างในไง อันนี้ไม่มีชิ้นลูกเล็กๆไงกรอบๆอืมอ่ะ
เขาจะเจาะ
อืมไม่มี อ่ะ
อู้ mommy
อ๋อ
นี่มีชีสเปล่า นี่มีชีสจะรู้
นี่ไม่มีชีสอ่ะ
อ่ะไม่มีชีสดิ